ของฉันถูกตัดเป็นชิ้นๆอยู่แล้ว จึงสามารถกินได้ด้วยมือ ดูสิว่าชีสก็ยืดยืด อร่อยจังเลยอะ ฉันชอบพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี
Cool.
และสามารถกินแบบนี้ได้ตลอดไป เจ๋งจัง ฉันอยากกินมากขึ้นเรื่อยๆ
Cool.
เรียบร้อย นี่เป็นแค่ชิ้นแรกนะ ยังมีอีกตั้งหลายชิ้น ฉันจะกินชิ้นใหญ่ๆทั้งหมดทีเดียวได้ยังไง นี่เป็นไอเดียที่เจ๋งไปเลยเอามาซ้อนกัน วิเศษอะ โอ้โหเธอฉลาดมากเลย เฮ้ย ฉันไม่คิดว่าฉันจะเบื่อกับการกินพิซซ่านะ ไม่ต้องห่วง เราต้องช่วยเธอ เราเข้าโรซี่เธอเก่งที่สุดสู้ๆขอบคุณนะสาวๆ เธอต้องกินให้หมด เร็วเข้า เร็วเข้า แล้วกว่านี้ แล้วเข้าเธอทำได้เหลือแค่นิดเดียวแล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว เก่งมาก เธอเก่งมาก เย้ เยี่ยม ขอบคุณนะเพื่อนๆ